ผมพระครูอธรยติกิจ ด็อกเตอร์ ก็นำความรู้ความสามารถนี้ไปให้กับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมแถวๆ เรียกว่าใกล้วัด ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักธรรม แล้วก็คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มุมมองต่อ มจร อยากจะบอกกล่าวกับพ่อพี่น้องหรือว่าอนุชนรุ่นหลังว่า ดีมากเลย ใครที่อยากศึกษาเล่าเรียน ก็ให้ความรู้ให้เราทุกอย่างที่เราไม่ได้เคยพบมา เพราะว่ามจรนี้เป็นศูนย์รวมแห่งวิชาความรู้ต่างๆ ที่คนทั่วไปจะต้องศึกษาเล่าเรียน ถ้าใครได้ศึกษาเล่าเรียนแล้ว ถือว่าเป็นโชคดีอย่างยิ่ง <coughs> ที่ว่าชีวิตนี้มีความสุขได้ก็เพราะว่ามจรนี้ให้ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรม แล้วก็เกี่ยวกับมุมมองต่างๆ เพราะว่าคนทุกวันนี้ยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักธรรม แล้วก็ศักยภาพต่างๆ คนทั่วไปดูแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนเนี่ย โอ้โห เสียดาย เสียดายโอกาส เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนี้ทำให้ชีวิตเนี่ยพลาดโอกาส เพราะคนที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนจะเปรียบเสมือนได้ว่านกไม่มีขน คนไม่มีความรู้นี่ขึ้นที่สูงไม่ได้ ฉันใดก็ ฉะนั้นเราก็ชักชวนกันมาเรียนที่ มจร นะครับ ดีมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิสัน สุขคูณ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ครับ ที่มาศึกษา ณ ที่นี้เนี่ย เพื่อให้เอาความรู้ไปช่วยคน เพื่อประโยชน์และความสุข เอาความที่มีธรรมะมาใช้บำบัดชีวิตคน เพื่อสุขภาพของชีวิตคนจะดีขึ้น ขอบคุณครับ
แล้ว มจร เราปัจจุบัน
มจร ปัจจุบันนี้ พยายามให้ทุกคนมีความรู้มากขึ้น ไม่ว่าชนเผ่าใด แล้วก็ทุกที่ใด ทุกคนที่อยากสนใจการเรียน มีโอกาสได้เข้ามาเรียนได้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าพระภิกษุหรือฆราวาสครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ผมพระมหาสุชัยกร สิทธิเมธีนะครับ จบดุษฎีบัณฑิตนะครับ จากพุทธบริหารการศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับ ในส่วนของการมาเรียนที่ มจร แห่งนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเรียนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ตั้งแต่ ป.ตรีนะครับ ตั้งแต่ ป.ตรี ป.ตรีก็เรียนที่นี่ ป.โทก็บริหารการศึกษานะครับ ป.เอกก็บริหารการศึกษา สาเหตุที่มาเรียนที่นี่นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นมหาลัยสงฆ์ที่ ตอบสนองต่อการประยุกต์หลักธรรมคำสอนเข้ากับบูรณาการ ในส่วนของวิชาการทางโลกนะครับ โดยเฉพาะพุทธบริหารการศึกษานี้ หลักสูตรนี้ถือว่าสำคัญคือ ดุษฎีนิพนธ์ทุกเล่มต้องมีหลักธรรมแล้วก็หลักบริหารควบคู่กันไปด้วยนะครับ นอกจากเรามาเรียนแล้วได้ความรู้ได้ประสบการณ์ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งก็คือเราได้เครือข่ายได้เพื่อน ได้ต่างๆมากมาย ตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่เราหาไม่ได้จากที่ไหน มิตรภาพของมจรของเราสำคัญที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรังศิรัตน์ลลิตพัฒน์นะคะ จบจากคณะครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตค่ะ เอกการสอนสังคมศึกษา วันนี้ภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้เป็น ด็อกเตอร์ป้ายแดงจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนกลางวังน้อยนะคะ สิ่งที่ได้จากมหาลัยก็คือ มีความภาคภูมิใจที่มหาลัยเนี่ยเป็นสอนทั้งในทางโลกแล้วก็ในทางธรรม สามารถนำคุณธรรมจริยธรรมไปถ่ายทอดในการเป็นต้นแบบเป็นครูที่ดีต่อไป รับใช้ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอถวายความเคารพและก็ขอเจริญพรผู้ที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้ กับผมอาตมาภาพพระมหาเอกพันธ์วรธรรมัญญู ดุษฎีบัณฑิตรุ่นที่ 19 หลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการสอนสังคมศึกษา เป็นรุ่นแรกของ ส่วนกลางที่ได้เปิดสาขาการสอนสังคมศึกษา ที่ได้มาเรียนที่นี่ก็ขอสรุปเป็น 4 ประเด็นหลักๆด้วยกัน 4D นะครับ D ที่ 1 ได้เจอมหาวิทยาลัยที่ดี D ที่ 2 ได้เจอหลักสูตรที่ดี D ที่ 3 ได้เจอ ครูบาอาจารย์ที่ดี และ D ที่ 4 ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี สำหรับ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติของคณะสงฆ์ไทย ซึ่งได้รับการสถาปนาจาก ในหลวงรัชกาลที่ 5 ซึ่งถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สำคัญต่อคณะสงฆ์จัดการศึกษา เกี่ยวกับการศึกษาพระไตรปิฎกและก็วิชาชั้นสูง แล้วก็ผลิต บัณฑิต มหาบัณฑิต และก็ดุษฎีบัณฑิตไปรับใช้สังคมและรับใช้พระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับ
ครับผมพระปลัดเมธีเขมปัญโย นิสิตคณะพุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต ผมได้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเขตนครสวรรค์นะครับของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตอนที่ เรียนนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร ในการเราเรียนนั้น ต้องใช้ความพยายามอุตสาหะพอสมควรในการเรียน แต่เรียนจบแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับก็สามารถที่จะเอาความรู้วิชาที่ได้เรียนมาเอามาพัฒนาในการ งานเผยแผ่พระพุทธศาสนา อย่างที่ตั้งใจไว้ และปัจจุบันผมก็ได้บรรยายอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์พ่อขุนผาเมืองเพชรบูรณ์นะครับของมจร ก็ทำให้เกิดความมั่นใจที่จะเป็นพระ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับขอบคุณครับ
ผมพระครูประโชติพัทรคุณ รับปริญญาเอก มาเรียนมจรแล้ว ได้มุมมองของการนำไปพัฒนา ในการ ใช้ความรู้ที่ได้ศึกษาไปพัฒนาวัด ไปพัฒนาชุมชน ไปพัฒนา ความเป็นอยู่ของญาติโยมในชุมชนให้ดีขึ้น ส่วนมุมมองของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ ตั้งแต่เริ่มเข้ามาปี 2549 ที่เริ่มศึกษา ก็จะมองเห็นว่าการพัฒนาของมหาวิทยาลัยมีเพิ่มขึ้น ทั้งได้รับความเมตตาจากคณาจารย์จนมาถึงวันนี้
ผมพ่อสมุทรบรรจงปัญญาพุทโธครับมาจากสังกัดมจรขอนแก่นครับ เรื่องที่อาจารย์จะถามเป็นเรื่องอะไรบ้าง
เรียนแล้วได้อะไรจากการเรียน
เรียนแล้วได้อะไรจากการเรียนในมุมมองเรียนแล้วมีประสบการณ์ มีความรู้เข้าไปสร้างผลงานแก่บ้านเมืองให้เป็น ลักษณะตามที่ เราเรียนมา ฉะนั้นในเมื่อเราเรียนสาขาไหนเราก็ต้องปฏิบัติสาขานั้นให้ดีที่สุด
แล้วมีมุมมองต่อมหาวิทยาลัยอย่างไร
มจรนะครับ ที่มุมมองในการมจรเนี่ยเป็น ทางวิชาการก็ ยอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่าผมกับทางมจรเราก็คล้ายกัน เพราะว่าผมจบมจรปโทมา ผมเรียนมาเรียนที่มมร ร้อยเอ็ดมาเข้าเรียนมจร ขอนแก่นเนี่ยเป็น โอกาสที่ดีที่เราจะได้สร้าง ระหว่างภาษาความรู้ระหว่างเปรียบเทียบกันว่ามันจะ พัฒนาไปในรูปแบบเดียวกันไหมอย่างเงี้ยตามหลักวิชาของปรัชญานะครับ
ครับ ผมพระครูพิพิธพัฒนาการ เจ้าคณะ อำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏ มาเรียน ป.เอก ที่ วังน้อย ในวันนี้ ในสาขา การจัดการเชิงพุทธ สิ่งที่จะนำไปพัฒนา ที่จังหวัดจันทบุรี เพราะว่า เป็นบุคลากรเพื่อที่จะ ได้รับความรู้ ความเข้าใจ ในการที่จะ ทำให้ พระสังฆาธิการ ของคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีได้เพิ่มประสิทธิภาพ ของการจัดการเชิงพุทธ เพราะการจัดการเชิงพุทธนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ในพระพุทธศาสนาของเรา ฉะนั้นตอนนี้กำลัง เรียน ก็ เกือบจะจบแล้วล่ะ แต่ยังไม่ จะจบปีนี้ ก็คงจะเป็นปีหน้า ฉะนั้นก็ เชิญชวน เพื่อนๆที่จะ เรียน การจัดการเชิงพุทธ ก็เพื่อที่จะให้ ที่ได้ทราบก็ตอนนี้มี เพื่อนๆได้ เขาเรียกว่า จะมาเรียนการจัดการเชิงพุทธในปีถัดไปเนี่ยนะ ก็ว่าอยากจะเชิญชวน เพื่อนๆมาเรียนกัน ในโอกาส ในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรินทร์จินดาวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านตะเคียนราม ได้รับโอกาสมาเรียน ปริญญาเอก สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อยุธยา โอกาสดีๆ ที่ดิฉันได้รับคือ 1 โอกาสทางการศึกษา แม้จะไม่พร้อม แต่อยู่ที่ใจเราพร้อม โอกาสได้เรียนรู้หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และโอกาสที่ 3 คือการให้เครือข่ายที่เราได้เรียนรู้จากเครือข่ายว่า ที่นี่สร้างเครือข่ายทำให้นักศึกษานิสิตนักศึกษามีคุณภาพ สามารถต่อยอดในการทำงาน ได้อย่างเป็นคนที่มีคุณภาพ ขอบคุณค่ะ
ครับผมพระสิริวัฒน์ปิยสีโล คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ การศึกษาเล่าเรียน ในครั้งนี้ได้ประสบการณ์มากมายในการศึกษาเล่าเรียนสามารถเอาไปบริหารจัดการใน เรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของญาติโยมใน ประจำหมู่บ้านในสังคมทั่วๆไปใคร มีความต้องการที่จะมาศึกษาเล่าเรียนต่อไม่ว่าจะเป็น คณะการจัดการเชิงพุทธคณะรัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็คณะรัฐศาสตร์ของสังคมหรือ ของมหาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยส่วนกลางหรือวิทยาเขต ในของประเทศไทยของมจรของเรามีประสบการณ์แล้วก็มี ความ สามารถในการออกไปประกอบสัมมาอาชีพได้ตลอดไปเจริญพรครับ
ครับผมสุรกิจสุวรรณแกมนะครับจบ ปริญญาเอก รัฐประศาสนศาสตร์นะครับ สิ่งที่ได้จากการเรียนมจรนะครับ ผมได้หลายอย่างเอาทางธรรมก่อน ผมได้เข้า วิปัสสนากรรมฐาน45 วันเนี่ยผมเข้าหลักสูตรแรกเนี่ย10 วันเต็มๆเลยมาอยู่ที่สำนักวิปัสสนากรรมฐานเลย ได้เรียนอย่างลึกซึ้งได้สอบอารมณ์ ได้พื้นฐานที่เอาไปใช้ได้ทุกวัน เรื่องทางโลกหลักสูตรของรปศเนี่ยมีคณาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิอย่างมาก มีอาจารย์บุญทันดอกไดสงมีอาจารย์สุรพลเสือพรหมมีอาจารย์อีกหลายท่านซึ่งเป็นหลักสูตรที่ เรียนทางโลกเต็มรูปแบบ แล้วก็ผสมกับทางธรรมด้วยหลักการบริหารงานของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่มีที่ใด นะฮะอันนี้คือความภูมิใจว่า แล้ว สืบค้นไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่า หลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักใหญ่ที่หลายองค์กรหลายตำราหลายคนเอาไปใช้
และมีมุมมองต่อมจรปัจจุบันอย่างไร
มีความภูมิใจมาก นะครับมีความภูมิใจมจรเนี่ยไม่ทิ้งลูกศิษย์ ที่มจรอาจารย์ไม่ทิ้งลูกศิษย์ลูกศิษย์ทุกคนจะต้องจบทุกคน มีความผูกพันอย่างมาก แล้วตอนนี้ผมก็ยังมีหลักสูตรอย่างอื่นที่เข้ามาเรียนอยู่เรื่อยๆนะเพราะความภูมิแล้วก็ห้องสมุดเนี่ยผมก็จะเข้าอยู่ประจำนะครับ มันมีความผูกพันแล้วผมตอนนี้ก็ช่วยงานอยู่ที่วัดตะโก คือสายธรรมเนี่ยเราเต็มที่อยู่แล้วเพราะนั้นการเรียนมจรเนี่ยได้ทั้งทางโลกทางธรรมอย่างเต็มที่เลยอาจารย์
กับผมพระโพสีธรรมวิเทศ นิสิตคณะรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะ ซึ่งได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์แห่งนี้ ในปีรหัสนิสิต64นะครับ ซึ่งได้จากการศึกษาในครั้งนี้จะได้รู้ว่าระบบการเรียนการสอนนั้นก็สามารถจะนำชีวิตความรู้ที่ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดถวายในการนี้ในการนำไปพัฒนาองค์กรในระดับ ของคณะสงฆ์ในระดับของฆราวาส ที่ได้เข้ามาบริการในการเข้ามาใช้สอนในกิจกรรมด้านต่างๆของพุทธศาสนาทั้ง6ด้าน
และมีมุมมองต่อมจรเราอย่างไรครับ
ในมุมมองในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัย ของสงฆ์คือมหาจุฬาแห่งนี้นะได้ยกระดับในการศึกษาเล่าเรียนไปถึงนานาชาติ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อได้เข้ามาศึกษาแล้ว จะมีนิสิตนานาชาติต่างๆเนี่ยที่นับถือพุทธศาสนา ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นนับถือต่างศาสนาจะได้เข้ามาศึกษาในความรู้ เพราะว่าการศึกษานี้ ไม่สามารถปิดกั้น เอาวิสัยทัศน์ของคนทั่วโลกนะจะได้เผยแผ่วิสัยทัศน์ที่ได้จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เผยแผ่ไป จนสู่ทั่วโลกทุกหนทุกแห่งนะครับ